โดยคณะสงฆ์และลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายเบลเยียม ได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญพานผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เพื่อประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัด ประจำเดือนมิถุนายน โดยมีประธาน3คณะ ได้นำผ้าป่ามาร่วมถวาย ประกอบด้วยคณะที่1 กัลยาณมิตรคองคิดทองปั่น กัลยาณมิตรนันทิดา สำนักนิตย์ คณะที่2 กัลยาณมิตรสายรุ้ง ป้องปัด และกัลยาณมิตรสุรัตน์ ชัยเขต ส่วนคณะที่3 กัลยาณมิตรสงกรานต์ สุขนวลจันทร์ และกัลยาณมิตรวิราพรศรีงาม โดยคณะประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรสุวรรณบุญล้ำ และกัลยาณมิตรวัฒนาบรรจง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายลูกนิมิตมหาสมบัติ โดยมีกัลยาณมิตรอรทัย พลทองมาก และกัลยาณมิตรหนูทิพย์ ชาฟริก เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรณัฐวดี เพชเทอร์ และกัลยาณมิตรสุดาวรรณ นาทอฟ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานผ้าป่าและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่ท่านคณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้ให้โอวาทเกี่ยวกับความสำคัญของบุญบูชาข้าวพระ เพื่อให้ทุกท่านได้ร่วมกันตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ทั้งยังเป็นการขจัดความตระหนี่ออกไปจากใจ ด้วยการถวายทานแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศค่ะ